เอาล่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วผมจะมาแนะนำตัวอีสองสลึงกันนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มากับคุณ Rimoko เองเย้
เย้ Rimoko นะ อ่ะ มาเริ่มกันกับที่คนแรกกันเลย
ซึ่ง คนแรกก็จะเป็นชิโมริ นะ แบบเก่าจะเป็นแม่มดนะ
ส่วนแบบใหม่ก็จะเป็นนักดาบนั่นเอง
อะไรดูชอบเลย
มั้ง เอาล่ะ มาต่อกับคนที่สองกัน
คนที่สองซาคิยะซายะ นั่นเอง ชื่อถูกไหมไม่รู้นะ
พอทักไปถามทีไรก็อ่านไม่ตอบมาเนอะ ช่างมันเถอะ
อ่าโอเค แบบว่า จะเป็นมังกรนะฮะทำไม มันดูเบียวๆวะ เออ อ่า
ส่วนแบบใหม่ก็จะเป็นนักฆ่านะ
ทำไมเหมือนแม่ยอฟอเตอร์จังวะ
นางบอกนางได้แรงบันดาลใจมาจากแม่ยอเอง น่ะ นางบอกงี้
แต่นางเพิ่งบอกตอนที่ ถาม เอ่อ ไรเลย
อ่า งั้น จบคลิปกันเลยเนาะ Yoitsuki ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว
โอเค โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอาวุธแล้วกันเนาะ โอเค บ๊ายบาย